กราบสวัสดีครับ ทุกท่านห่างหายไปนานเลย วันนี้เราก็มีสินค้า ไม่ได้เอามานำเสนอ ซื้อมาแล้วก็จะเอามาทดสอบแล้วก็จะเอามาลองต่อกันครับผม อันนั้นคือ อะไรเอ่ยตันแตน โอเค เดี๋ยวบอกให้ครับผมตามไปดูกันครับ วันนี้เราก็มี ชุด soundbar ครับผม soundbar ใครรู้จักมั่งครับผม ใช้กับทีวีรุ่นใหญ่ๆหรือจะรุ่นเล็กหรือจะคอมพิวเตอร์ หรือจะอะไรก็แล้วแต่ครับผมตัวนี้ก็คือเป็น soundbar บลูทูธด้วยครับผม สำหรับดูหนังฟังเพลง แต่ตัวนี้ผมสั่งมาจะเป็นของ โอ๊ยโอ๊ยหล่นพอดีขาตั้งกล้องไม่ได้มาขออภัยครับผม ก็จะเป็นของยี่ห้อ นี่ครับผม ซาด้าครับผม น่าจะประมาณนั้นครับผมนี่เป็น soundbar อันยาวๆ ขนาดยาวครับผม83 เซนติเมตรครับผม ตู้ซับน่าจะประมาณขนาดดอก6 นิ้วครับผม มีซับวูเฟอร์เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็รอทีวีอย่างเดียวครับทีวียังไม่มา เนี่ยประสิทธิภาพเสียงเขาหน้า ประสิทธิภาพเสียงของเขาคือ K1 คือของเขาเป็น K1 ดังไม่สะใจ บริษัทนี้เขาบอกว่า ยินดีคืนเงินครับผม ชอบก็ต้องจัดครับผมอุปกรณ์ อันนี้ก็คืออะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ สาย RCA กี่หัวเอ่ย1 2 3โอ้มีหลายรูปแบบครับผมมี2เส้นครับผม นี่ครับสายตัวนี้ก็จะเป็นสาย coax เอาไว้ต่อกับ ทีวีแล้วก็มาเข้ากับชุดนี้ครับผมจะได้เสียงแบบมิติ ระบบ Dolby Digital ประมาณนั้นแหละครับผมโอ้ภาษาจีนกูอ่านออกด้วย ขอบคุณครับที่ให้รีโมทผมเป็นภาษาจีน เดี๋ยวผมต้องไป เรียนภาษาจีนแล้วอังกฤษผมยังไม่รอดเลยภาษาไทยยังเอาไม่ผ่านเลย อันนี้ก็จะเป็นสาย optical ครับผมดีนะแถมถ่านมาให้ผมย่างหมูกระทะกินด้วยขอบคุณครับ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการ ประกอบฟังเสียงกันเลยนะครับผม เนื่องจากตอนนี้สปอนเซอร์ ทีวีไม่มีเข้ามา กำลังสั่งอยู่ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอสซ่าพาเพลินพามึนพาเมาพารั่วมั่วซั่วด้วยครับผม กับแบรนด์ของ ซาด้า ของนักมวย K1 ค่ายใหญ่ด้วยครับผม ราคาที่ทุกคนจับต้องได้ครับผม หาซื้อได้ที่ Lazada และ Shopee และก็บริษัทชั้นนำทั่วไปครับผม โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมประกอบติดตั้งก่อนครับ ไปครับ ครับก็หลังจากทดสอบมาได้1อาทิตย์ครับผม <coughs> ของซาวบาร์ ซาด้าครับผม เสียงดีมากเลยครับผม ราคาก็ไม่รุนแรง สามารถจับต้องได้ครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะไม่ค่อยอยากจะเปิดเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าเบื่อปัญหาอย่างหนึ่ง เปิดอะไรแทรกนิดเข้าไปหน่อย มันก็ลิขสิทธิ์ค่อนข้างเยอะครับผม ก็พอกดมาปุ๊บ กลายเป็นเราไปละเมิดลิขสิทธิ์เขา ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จะเปิดให้ฟังยังไง ก็อยากจะเปิดให้ฟังอยู่ครับ แต่ดีกว่า นี่เป็นเครื่องเสียงรุ่นยุคโบราณของพาราเมาท์ครับผม ก็ ตั้งแต่เล่นเครื่องเสียงมาครับผม ของพาราเมาท์ 5.1 ก็ถอดทิ้งไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่อันนี้เดี๋ยวก็ขายเป็นของเก่ากันไปเลยครับผม <coughs> เอาออกให้หมด ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ลำโพงซาวบาร์ แล้วก็ตู้ซับ1ใบครับผม แต่ฟังมาหลายวันแล้วเพราะมากครับผมชอบชอบชอบ เนื่องจากตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้อทีวีก็เลยต้องดูผ่านสมาร์ทโฟนกันครับผม ถ้าชุดนี้ใครไม่ซื้อเสียใจนะครับผม เสียใจมากเลย ผมเปิดมาค่อนข้างแบบห้องสะเทือนเหมือนกัน <coughs> กับดอกซับวูเฟอร์เขาครับผม <coughs> การต่อก็ไม่ได้จุกจิกอะไรมากมายครับ แต่ดังมากเลย ดังจนห้องสะเทือน ตอนกลางคืนผมก็ test หนังดูจากโทรศัพท์นะครับผม ผมต้องหรี่เสียงห้องมันสะเทือน ต้องเปิดให้เบาที่สุด <laughs> กันดัง เรื่องการดูหนัง บอกเลยว่าการันตีเลยว่าเสียงเบสเข้ามาสะใจครับผม และเสียงกลางก็ค่อนข้างชัดเจนกับราคาเท่านี้ครับผม แต่เสียอย่างเดียวขอติดนิดนึง เป็นภาษาจีนอ่ะ <laughs> กดไม่ถูกเลยมึนตึบ ยังไม่ได้ดูคู่มือ แต่ยังไงก็แนะนำให้ซื้อเลยครับผม ของเขาดีจริง เล่นแป๊บนึง เดี๋ยวก็หายงงเอง <laughs> ช่วงนี้เราก็คล้ายๆแบบ ภาษาเขาเราก็ต้องงมเข็มในมหาสมุทร <coughs> กับเทียบกับของราคาแพงๆ อันนี้ราคามันไม่แพงมากครับผม หาซื้อได้ใน Lazada แล้วก็ Shopee ครับผม มันจะมีช่วงลดกับช่วงอะไรอะ 11 12 13 14 15 16 16หวยออกแต่ <laughs> นี่ครับ เห็นดอกไหม ดอกเสียงกลาง 4 ตัวแล้วก็จะมี tweeter อีก ฝั่งนี้อีกเท่ากับ 4 ดอก ตัวนี้ ค่าวัตต์อยู่ที่เราอะไรไม่รู้จำไม่ได้ 3,000 กว่าวัตต์ PMPO เนี่ยครับ แต่ฟังแล้วหลายๆวันนี้ชอบมากเลย เดี๋ยวเราลอง test เสียงนิดนึง ไม่ค่อยอยากจะเปิดอ่ะ กลัวโดนลิขสิทธิ์เขาอะ ลิขสิทธิ์มันเยอะไง พอเวลาเราทำ YouTube เนี่ยมันน่าเบื่อปัญหาแบบว่า เดี๋ยวเข้ามาอีกแล้วคุณละเมิดลิขสิทธิ์เขามันน่าเบื่อ เราจะทำแบบคลิปอะไรแบบดีๆให้ดูสักหน่อย เปิดเพลงก็ไม่ได้ เปิดดนตรีก็ไม่ได้ เปิดหนังมาก็ไอ้นู่นเข้าไอ้นี่เข้า แต่ สำหรับผมที่ว่าเล่นเครื่องเสียงมามันก็พอสมควรอยู่ <laughs> แต่ฟังแล้วโอเค อันนี้ อันนี้ และอันนี้ และอันนี้ เตรียม ลงถังขยะครับผม เหลือไว้แค่ อันนี้กับอันนี้พอ อย่างนั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอสซ่าพาเพลินด้วยนะครับผม อยากจะเปิดเสียงให้ฟังอยู่ <laughs> อดครับผม เดี๋ยวรอทีวีมาแล้วเดี๋ยวผม ทำคลิปให้ดูกันอีกทีดีกว่า <laughs> เอาแบบสมบูรณ์แบบ ตอนนี้กำลัง <coughs> รอสปอนเซอร์จากเซี่ยวมี่ครับผม ใจอยากได้ทีวีเซี่ยวมี่ P1 <laughs> ขนาด 43 นิ้วครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ หลับฝันดีกันครับผม บ๊ายบาย